สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันในช่องอาลี108อาชีพนะคะ วันนี้ดิฉันและอาลีจะพาทุกคนมาแกะ ทีวีจอแบนนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็เคยแกะทีวีจอแก้วธรรมดาไปแล้วเนาะที่เป็นจอสมัยก่อนนะคะ แกะแยกชิ้นส่วนแล้วก็คำนวณราคาไปให้เพื่อนๆแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา แยกชิ้นส่วนทีวีจอแบนกันบ้างนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆที่มาชมในคลิปก่อนหน้านี้ก็คอมเมนต์มาอยากจะรู้ว่าข้างในจอแบนมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมีจอ2ขนาดเนาะเพื่อนๆเนาะนั่นก็คือจอ32นิ้วแล้วก็จอ19นิ้วนะคะ เราจะแกะให้เพื่อนๆดูทั้ง2แบบเลยนะคะเพื่อนๆ19กับ32นะคะเดี๋ยวเราแกะจอ32กันก่อนนะคะเพื่อนๆนะ อันดับแรกอาลีก็จะขันน็อตออกให้ทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆขันน็อตทุกตัวแล้วก็ เราก็จะแกะภายในได้นะคะ อันนี้เป็นจอขนาดเล็กนะคะจอ19นิ้วก็จะ เป็นจอยี่ห้อธรรมดานะคะไม่ได้เป็นแบรนด์ดังนะคะ อันดับแรกเรามาขันน็อตกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้ค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะทำไมถึงซื้อถูกกันจังนะคะ คือที่อื่นซื้อยังไงเราไม่รู้นะเราไม่ได้พูดถึงที่อื่นนะคะเพื่อนๆพูดถึงที่เราซื้อนะ เครื่องนี้ดิฉันซื้อมาแค่20บาทนะคะ20บาทจอแบนขนาด32นิ้วยี่ห้อธรรมดาแบบนี้ซื้อมาในราคา20บาทนะคะ ถ้าเอาไปขายทั้งเครื่องก็จะได้ที่ราคา30บาท ราคา30บาทก็เท่ากับเราได้กำไรค่ายกมาเนี่ยแค่10บาทนะคะเพื่อนๆซื้อมา20ไปขาย30ได้กำไรแค่10บาทนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ได้มากนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปเก่านะคะที่เป็นจอแก้วก็บอกว่าไปขายได้เครื่องละ100ก็ถือว่าโอ้โหเขาขายได้ราคาดีมากเลยค่ะนะคะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปขายที่ไหนนะคะเนื่องจากในจังหวัดสงขลานี่ดิฉันก็ตามหาร้านที่รับซื้อ ราคาแพงๆก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ถ้ามีนะคะถ้าใครซื้ออยู่ที่จังหวัดสงขลาแล้วซื้อในราคาแพงก็บอกด้วยนะคะดิฉันจะเอาไปขายให้นะคะหรือให้มารับซื้อที่บ้านเราเลยก็ได้นะคะเราจะเก็บไว้ให้ แต่เรายังหาที่ขายไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ดิฉันก็ขายได้แพงสุดก็ที่30 ถึง 35 บาทนะคะจอขนาดนี้ธรรมดาแบบนี้จอแบนแบบนี้นะคะ ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรมากอันนี้ก็จะเป็นไฟเบอร์นะคะหรือพลาสติกกรอบนะคะบางคนก็จะเรียกพลาสติกกรอบดิฉันขอเรียกพลาสติกกรอบแล้วกันนะคะพลาสติกกรอบที่เป็นสีดำๆเนี่ยนะคะ เราก็ ซื้อลูกค้าที่ถ้าเขาแกะมาให้เราเรียบร้อยเราก็ซื้อที่โล3 ถึง 4 บาทนะคะถ้าเอาไปขายก็ขายได้ประมาณ5 ถึง 6 บาทนะคะเพื่อนๆแล้วแต่เวลาเนาะราคาเราก็จะบอกแบบตายตัวเลยไม่ได้นะคะเพื่อนๆบางคนก็มาถามว่าทำไม แพงทำไมถูกนะคะ อยู่ที่ระยะเวลาด้วยนะคะ ที่กรุงเทพเขาอาจจะแพงกว่านี้นะคะ เพื่อนๆแถวแถวกรุงเทพใกล้ๆกับโรงงานอะไรแบบนี้ แต่ที่นี่ราคาประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าที่นี่จังหวัดสงขลาแล้วใครขายได้ที่แพงๆกว่านี้ก็บอกได้นะคะ บางคนนะคะเพื่อนๆพลาสติกกรอบนะเขายังให้เราไปเอาเปล่าๆฟรีๆเลยนะคะ ก็บางครั้งก็ยังไม่ได้ไปเอาเลยนะคะ เพราะว่ามันราคาค่อนข้างถูก แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็จะ เกะกะในรถนะคะ ก็จะบรรทุกได้น้อย เราก็จะไม่ค่อยได้ไปเอานะคะเพื่อนๆ แต่ถ้า ปกติแล้วทีวีจอแบนนี่ดิฉันก็ จะขายทั้งเครื่องเลยนะคะทีวีจอแบนดิฉันจะไม่ค่อยแกะนะคะ จะขายทั้งเครื่องจะมีคนมารับซื้อที่บ้านเลยนะคะ ก็จะขายในราคาที่อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆ จอแบน32 นิ้วนี่ดิฉันขายได้30 35 บางครั้งก็40นะคะ จะซื้อมาแค่20 บาทค่ะเพื่อนๆ จะซื้อแค่20 บาทเนาะ ส่วนมากลูกค้าที่ขายให้เราเขาก็ จะไม่ค่อยคิดมากหรอกค่ะ เพราะเขารู้บางครั้งบางรถ บางเจ้าเขาก็ไม่ได้รับซื้อนะคะ บางร้านเขาก็ไม่ได้รับซื้อเนาะ พวกทีวีก็จะหาที่ขายลำบาก ดิฉันก็ไม่ได้กำไรมาก แต่ว่าก็เอามาให้ลูกค้าแบบนั้นแหละค่ะ เหมือนว่าเราไปซื้อของอื่นเขาแล้ว เขาก็ช่วยว่าเอาทีวีไปหน่อยอะไรแบบนี้ เราก็ช่วยเอามาอะไรแบบเนี้ย แต่พูดถึงกำไรเนี่ยไม่ได้ได้มากหรอกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ ว่าทำไมถึงไม่ได้มาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะชั่งให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะ ทีละอย่างเลยนะคะ แยกประเภทให้เพื่อนๆเลยนะคะ จะได้รู้กันไปเลยว่าทีวีจอแบนทำไมถึงซื้อแพงนะคะ ทำไมถึงซื้อถูกนะคะเพื่อนๆ พูดผิดอีกแล้วนะคะทำไมถึงซื้อถูก แล้วเรามาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีพลาสติกกรอบแล้วก็มีเหล็กบางๆนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เหล็กบางๆนี่ก็ได้ ไม่ถึง2โลแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีบอร์ดเนี่ยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวรอให้อาลีแกะให้เสร็จก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดิฉันก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกก็จะไม่ทำคลิปเรื่องแกะทีวีเนาะ เพราะว่า ไม่ค่อยอยากจะแกะนะคะ ส่วนตัวถ้าไม่ทำคลิปนี่ก็จะไม่แกะเลยนะคะทีวี แต่นี่ก็คือจะแกะให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นขยะนะคะ หน้าจอแก้วจออะไรแบบนี้ก็จะเป็นขยะนะคะ ที่เราจะต้องเอาไปทิ้งนะคะ หลังจากที่เราแกะเอาชิ้นส่วนที่พอจะขายได้แล้วก็จะ เอาเศษแก้วเศษอะไรที่ติดมานี่เราก็ต้องเอาไปขายนะคะ ต้องเอาไปทิ้งถังขยะนะคะเพื่อนๆ ที่เป็นพลาสติกขาวๆนี่ก็ขายไม่ได้นะคะ ขายไม่ได้ที่เป็น หน้าจอนี่ก็ขายไม่ได้นะคะ ไม่มีร้านรับซื้อนะคะ แต่ถ้าที่ไหนมีร้านรับซื้อก็บอกเราด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ในจังหวัดสงขลาดิฉันก็ ทำของเก่ามาหลายปีแล้วก็ยังหาร้านขายไม่ได้เลยนะคะ ที่เป็นแบบร้านขายที่ราคาดีๆเนาะ ก็เนี่ยค่ะ มีแค่ร้านเนี้ยค่ะ ไม่กี่ร้านที่ดิฉันหาอยู่ก็ได้เครื่อง 20-30 บาทค่ะ ไม่ใช่ได้กำไรมากเนาะ ได้กำไร 10 บาท 20 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชั่งชิ้นแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเหล็กบางนะคะ เหล็กบาง นิดหน่อยนะคะ เหล็กบางทั้งหมดได้ไม่ถึง2โลนะคะเพื่อนๆได้โล8ขีดนะคะโล8ขีด คูณ13ไปค่ะเดี๋ยวดิฉันจดไว้นะคะเดี๋ยวก็ไปคำนวณทีหลังอีกทีเนาะส่วนพลาสติกกรอบนะคะ1โลพอดีค่ะ พลาสติกกรอบ1โล หรือไฟเบอร์นะคะ1โลแล้วก็ บอร์ดเขียวนะคะเพื่อนๆบอร์ดเขียวหนักที่ 0.1 ขีดนะคะ 0.1 นะคะเพื่อนๆไม่ถึงโลไม่ถึงนี่เนาะไม่ถึง2ขีดค่ะได้1ขีด บอร์ดเขียวนะคะบอร์ดเขียวโล80 บาทเดี๋ยวเรามาคำนวณกันในกระดาษอีกทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะอาลีก็จะมาแกะ จอเล็กนะคะเพื่อนๆที่เหลือก็เป็นเนี่ยค่ะ เศษขยะนะคะก็จะหนักเศษขยะด้วยในจอทีวีก็มีแค่นี้นะคะใครที่อยากรู้ว่าจอทีวีมีอะไรบ้างก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอาลีจะมาแกะเครื่องเล็กนะคะเครื่องเล็กขนาด19 นิ้วนะคะ19 นิ้วนะคะดิฉันก็อ่านชื่อยี่ห้อไม่ออกนะคะ <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ดูเอาเนาะยี่ห้อก็ไม่ใช่ยี่ห้อ ดังๆเหมือน นี่กันเนาะเนี่ยแหละทำไมทีวีแบบนี้เขาถึงซื้อถูกเรามาดูกันค่ะรอให้อลิแกะก่อนนะคะ ดิฉันจะตัดช่วงที่อลิแกะเลยนะคะมาชั่งให้เพื่อนๆดูจอ19 นิ้วไปเลยนะคะเพราะว่าการแกะก็เหมือนกันค่ะขันน็อตออกให้หมด เหมือนกัน ก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นส่วนให้เรานะคะ ก็ไม่ได้แกะอะไรยากนะคะเนี่ยค่ะ จอ19 นิ้วนะคะจอ19 นิ้ว ก็พลาสติกกรอบอยู่ที่ 0.6 นะคะ 0.6 นะคะหรือ6ขีดนะคะ6ขีดนะคะ6ขีดได้เป็นพลาสติกกรอบ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะ เอาบอร์ดเขียวกันนะคะ ได้ไม่ถึงโลเลยนะคะพลาสติกกรอบ ก็ไม่ใช่มีอะไรมากมายนะคะ ส่วนที่เหลือข้างในก็จะเป็น เนี่ยค่ะเป็นฟิล์มนะคะของทีวีเป็นจอทีวีก็จะขายไม่ได้นะคะก็จะเป็นขยะเลยค่ะพวกที่ใสๆเงาๆแบบนี้นะคะขายไม่ได้ในทีวีที่จะขายได้ก็มีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆมีเหล็กพลาสติกกรอบบอร์ดเขียวบอร์ดขยะแค่นั้นค่ะที่จะขายได้ที่เหลือก็คือขยะหมดเลยนะคะ เป็นขยะหมดเลยค่ะ ส่วนมากร้านที่เขาซื้อไปก็คือเขา แกะหลายๆเครื่องเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็รวมๆกัน ได้มากๆแล้วก็ขายแบบเหมือนบอร์ดเขียวเขาก็แกะหลายๆเครื่องรวมๆกันแล้วก็เอาไปขายแบบเนี้ยเขาก็จะได้กำไรเนาะแต่ว่าเรา ไม่มีเวลาแกะนะคะก็จะขายไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอาลิก็กำลังแกะอยู่นะคะเราให้อาลิแกะเสร็จแล้วก็จะมาชั่งบอร์ดเขียวแล้วก็เหล็กกันนะคะ นี่ค่ะ ของก็จะมีประมาณนี้เนาะ ใครที่ถามว่าข้างในจอแบนมีอะไรบ้างก็ดูกันไปเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ที่เอาได้ และที่เอาไม่ได้เป็นขยะก็แบบที่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชั่งเหล็กกันต่อเลยนะคะ เหล็กเครื่องนี้หนักอยู่ที่ 0.6 เหมือนกันค่ะ หรือ 6 ขีดนะคะ หนักที่ 6 ขีดนะคะ เพื่อนๆ ไม่ถึง 1 กิโลนะคะ เหล็ก หลังจากนั้นก็จะเป็นบอร์ดนะคะ เครื่องนี้จะมีทั้งบอร์ดขยะและบอร์ดเขียวนะคะ อันนี้คือบอร์ดเขียว อันนี้คือบอร์ดขยะนะคะ สีเหลืองๆ คือบอร์ดขยะ สีเขียวๆ คือบอร์ดหน้าเขียวหลังเขียวนะคะ บอร์ดเขียวก็หนักอยู่ที่ 1 ขีดนะคะ เพื่อนๆ 1 ขีด 1 ขีดคูณ 80 แล้วก็ที่เหลือเป็นบอร์ดขยะนะคะ บอร์ดขยะก็คือตัวนี้นะคะ หนักที่ 1 ขีดเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ หนักที่ 1 ขีด บอร์ดขยะ เดี๋ยวเรามาคำนวณในกระดาษนี่ค่ะ เพื่อนๆ ดิฉันเขียนออกมาแล้วนะคะ ลายมืออาจจะไม่สวยนะคะ แต่รู้เรื่องนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ จอแบน 32 นิ้วนะคะ ซื้อมาในราคา 20 บาท ขายทั้งเครื่องโดยที่เราไม่แกะเลยนะคะ เพื่อนๆ ส่วนมากดิฉันก็จะไม่แกะ ก็จะขายที่ราคา 30 บาท บางครั้งก็อาจจะได้มากกว่านี้คือ 35 ไม่เกิน 40 แน่นอนค่ะ ไม่เกินแน่นอน ก็จะซื้อมาในราคา 20 บาท แต่ที่ซื้อทำไมถึงซื้อ เพราะว่ามันถูกอยู่แล้ว ซื้อทำไม เนี่ย บางคนก็มีนะคะ ที่เข้ามาบอกว่า เขาไม่ซื้อนะคะ บางคนที่ซื้อของเก่าเขาก็ไม่ใช่ซื้อทุกคนเนาะ เพราะว่าได้กำไรนิดหน่อย แต่ดิฉันเนี่ยถือว่าเราซื้อของอื่นของลูกค้าแล้วเราได้แล้ว เราก็ช่วยๆเอาของเขามานะคะ ก็คือจอแบน 32 นิ้วซื้อมา 20 บาท ขายได้ทั้งเครื่อง 30 บาท เท่ากับถ้าขายทั้งเครื่องได้กำไร 10 บาทนะคะ เพื่อนๆ 10 บาท แต่ถ้าเราแกะนะคะ ถ้าเราแกะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ แกะนะคะ เหล็ก จอ 32 นิ้วได้ที่ 1 โล 8 ขีดนะคะ เหล็กตอนนี้อยู่ที่โล 13 บาทนะคะ คูณ 13 เท่ากับได้ 23 บาท ราคา เหล็กราคาพลาสติกกรอบราคาบอร์ดเขียวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้เราพูดถึงณปัจจุบันตอนนี้ที่ดิฉันขายนะคะ แล้วร้านใหญ่ร้านเล็กก็ราคาก็จะต่างๆกันออกไป เพื่อนๆก็จะแบบนี้ตายตัวไม่ได้ แต่อันนี้เรามาคำนวณให้ดูคร่าวๆนะคะ เหล็ก ทีวีจอแบน 32 นิ้วหนักที่ 1.8 คูณ 13 ได้ 23 บาท พลาสติกกรอบหนัก 1 โล คูณ 6 เท่ากับได้ 6 บาทนะคะ อันนี้คือราคาที่ดิฉันไปขายนะคะ ไม่ใช่ราคาที่ซื้อนะคะ ถ้าดิฉันซื้อพลาสติกกรอบดิฉันก็จะซื้ออยู่ที่ 4 บาทหรือ 3 บาท ดิฉันก็ไปขาย 6 บาทนะคะ แล้วก็ บอร์ดเขียวนะคะ บอร์ดเขียว ทีวีจอ32 นิ้วจะไม่มีบอร์ดขยะนะคะ ดิฉันได้มาแค่บอร์ดเขียวเนาะ แต่ข้างในบางเครื่องแต่ละเครื่องก็อาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้เรายกตัวอย่างแค่ 2 เครื่องนี้นะคะ บอร์ดเขียวนะคะ หนักอยู่ที่ 0.1 หรือ 1 ขีดนะคะ 1 ขีดนะคะ คูณ 80 เท่ากับได้ 8 บาทนะคะ บอร์ดเขียวจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงเหมือนกัน แต่ว่า ก็ทีวีเครื่องหนึ่งก็ไม่ใช่ได้มากนะคะ เพื่อนๆเนาะ ต้องกี่เครื่องถึงจะถึงโลเพื่อนๆก็คูณนะ ต้องไป10 เครื่องนะคะ <laughs> กว่าจะได้ 1 โลกว่าจะได้ 80 เนาะเพื่อนๆค่ะรวมเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมเรียบร้อยเฉพาะที่ถ้าเราแกะนี่เนาะเพื่อนๆเอาเท่าที่เราแกะนี่เนาะ รวมที่เราแกะนะคะ ถ้าแกะเราได้ เอาไปขายได้ทั้งหมด 37 บาทนะคะ 23บวก6บวก18บวก8นะคะ ได้ 37 บาท ลบทุนที่เราซื้อมา 20 บาท เท่ากับเราได้กำไรแค่ 17 บาทนะคะ เพื่อนๆ เครื่องนึงได้กำไรแค่ 17 บาทนะคะ ส่วนต่างจากที่เรา ถ้าเราไม่แกะเนาะ ถ้าเราไม่แกะเราขายได้ 30 ใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ถ้าเราแกะเราได้37 ก็เท่ากับเราได้ส่วนต่างแค่ 7 บาทนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นดิฉันจะไม่แกะนะคะ ดิฉันก็จะขายไปทั้งเครื่อง ขายไปทั้งเครื่องแล้วจะมีร้านที่เขาเอาไปแกะแล้วก็รวมๆกันเยอะๆ เขาอาจจะได้กำไรมากกว่าเราก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แกะแล้วเราก็ไม่ได้ส่งร้านที่เขา ขายโดยเฉพาะ นะคะ ต่อไปเป็นเครื่องทีวีจอแบนขนาด 19 นิ้วนะคะเพื่อนๆ ทีวีจอแบน 19 นิ้ว ซื้อมา 10 บาทนะคะ 10 บาท ขายทั้งเครื่องไม่แกะนะคะ เพื่อนๆจะขายที่เครื่องละ 20 บาท ได้กำไรทั้งหมด 10 บาทนะคะ เพื่อนๆ 10 บาท นี่ค่ะ ถ้าเราไม่แกะเนาะ ขายทั้งเครื่องก็ได้ 10 บาท ก็คือช่วยซื้อลูกค้ามาแล้วก็ ช่วยซื้อลูกค้ามาแล้วก็ได้ กำไร 10 บาท ได้ส่วนต่าง 10 บาท ค่ายกค่าอะไรเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าได้มาก ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ก็คือว่าช่วยซื้อลูกค้ามา คือเราซื้ออย่างอื่นแล้ว เราได้ของเขาแล้ว ของ ที่ไม่ได้กำไรมาก เราก็ช่วยๆเอามาแบบนั้นเนาะ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นถ้าเราสมมุติเราแกะนะคะ ถ้าสมมุติเราแกะ เหล็กนะคะ เหล็กเมื่อกี้เราชั่งได้ที่6 ขีดนะคะ 0.6 คูณ 13 เป็นราคาเหล็กณปัจจุบันนะคะ เป็นเหล็กบางเนาะ ราคาเหล็กณปัจจุบันนี้ แต่ที่อื่นเป็นยังไงก็อีกเรื่องนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ เราพูดในราคาที่เราไปขายนะคะ ร้านใหญ่ร้านเล็กก็ได้ไม่เท่ากัน ก็คือ 0.6 คูณ 13 เท่ากับได้7บาท80 สตางค์นะคะ ตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 8 บาท พลาสติกกรอบนะคะ 0.6 คูณ 6 บาท บางครั้งก็ไปขาย 5 บาทนะคะ บางครั้งก็ขาย 4 บาท อันนี้ไม่แน่นอนนะคะเพื่อนๆ ดิฉันตีให้ราคาสูงๆเลยคือ 6 บาทนะคะ 6 บาทก็ 0.6 คูณ 6 เท่ากับ3บาท60 สตางค์นะคะ เราตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 4 บาทไปเลยนะคะ ส่วนบอร์ดเขียวนะคะ บอร์ดเขียว 0.1 นะคะ 0.1 คูณ 80 บอร์ดเขียวค่อนข้างมีราคาแพง แต่ถ้าจะได้ 80 จริงๆก็อย่างที่บอกนะคะ เพื่อนๆ ก็ต้องได้หลายเครื่องนะคะ กว่าจะได้ 1 โล ก็บอร์ดเขียวเครื่องนี้นะคะ 19 นิ้วหนักที่ 1 ขีดนะคะ คูณ 80 ได้ 8 บาท ส่วนบอร์ดขยะนะคะ บอร์ดขยะเครื่องนี้มีบอร์ดขยะติดมาด้วยนะคะ ก็คือบอร์ดที่เป็นที่ไม่ใช่หน้าเขียวหลังเขียวนะคะ ที่จะเป็นแบบข้างหนึ่งเป็นสีเขียวข้างหนึ่งเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีออกคล้ำๆนะคะ ก็ จะไม่ใช่เขียวทั้งหน้าทั้งหลัง ก็จะเขาจะให้เป็นบอร์ดขยะนะคะ ในภาษาของคนทำของเก่าเขาเรียกว่าบอร์ดขยะนะคะ ก็จะได้ที่ 1 ขีดนะคะ 1 ขีดคูณ 5 บาทนะคะ บางครั้งก็ไปขายได้แค่ 3 บาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือดิฉันตีราคา สูงๆที่ดิฉันเคยขายได้ก็คือ 5 บาทนะคะ 5 บาท คูณ 0.1 นะคะ ได้ไม่ถึง 1 บาทเลยค่ะ ได้ 50 สตางค์นะคะ ดิฉันตีให้ไปเลย 1 บาทนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ เครื่อง 19 นิ้วนะคะ ที่ซื้อมา 10 บาท ถ้าเราแกะเราจะได้ที่ 21 บาทนะคะ 21 บาทลบ 10 เท่ากับเราได้กำไร 10 บาท นั่นก็หมายความว่าถ้าเราแกะเราได้กำไร 10 บาทเราไม่แกะเราได้กำไร 10 บาท ถ้าเราแกะเราได้ 11 บาท10 บาทกับ 11 บาท นั้นได้ส่วนต่างจากที่ไม่แกะแค่ 1 บาทนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นดิฉันจะเลือกที่จะไม่แกะนะคะ จะให้ร้านที่รับซื้อไปแกะอีกทีนึง เพราะว่าร้านรับซื้อเขาก็ซื้อในจำนวนที่มากๆ แล้วเขาก็จะเอาไปรวมๆกันเขาอาจจะได้ที่ ราคาที่ดีกว่าเราก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ใครที่ว่ายังไม่เข้าใจหรือว่ามีคำถามหรือว่ามีร้านแนะนำเราในจังหวัดสงขลาก็แนะนำกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะเพื่อนๆลากับบรรยากาศ ตอนเที่ยงๆนะคะ ดิฉันถ่ายทำตอนเที่ยงๆกับบรรยากาศต้นไม้สวยๆของเรานะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ